เวลานักประวัติศาสตร์เขาจะดูวิวัฒนาการของดนตรีแจ๊สนะครับ เขาก็มักจะมองไปที่วง ทั้งวงแบบใหญ่ก็คือ Big Band หรือวงแบบเล็กที่เรียกว่า combo แต่มันก็ยังมีปัญหาครับ เพราะว่า Big Band สมัยก่อนเนี่ยกีตาร์ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ บางวงเนี่ยก็ไม่มีกีตาร์เลยซะด้วยซ้ำส่วนวงเล็กเนี่ยหน้าที่ที่กีตาร์ทำได้ เครื่องอื่นเขาก็ทำได้เช่นเดียวกัน ถ้าจะจับคอร์ดส่วนใหญ่ก็จะเป็นเปียโนจับคอร์ดกันซะหมด จุดนี้นะครับก็เลยทำให้มือกีตาร์ส่วนใหญ่เนี่ยแยกตัวออกมามีพัฒนาการเป็นของตัวเองทำวงเป็นของตัวเอง แล้ววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในฝั่งของกีตาร์ ย้อนความกันก่อนนะครับ ไล่มาตั้งแต่ปลายสวิงจนถึงบีบอปเนี่ย เราจะได้ยินหนึ่งชื่อที่เล่นกีตาร์ไฟฟ้า นั่นก็คือชาลีคริสเตียน ซึ่งน่าเสียดายนะครับที่ชาลีคริสเตียนเนี่ยอยู่กับเราได้ไม่นานเท่าไหร่ ต่อจากนั้นมาเนี่ยก็จะมีบิลลี่บาวเออร์นะครับจากทีมของเลนนี่ทริสตาโนก็เป็นอีกหนึ่งมือกีตาร์สำคัญในช่วงนั้น แต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยถ้าเทียบกับนักดนตรีเครื่องอื่นๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น แต่สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับ พัฒนาการแรกที่ทำให้กีตาร์เนี่ยโดดเด่นขึ้นมามากๆเลย ก็คือการเล่นของเปียโน trio ในแบบเก่าที่จะมีเปียโนกีตาร์แล้วก็เบส คือไม่มีกลองนะครับแต่มีกีตาร์เข้าไปแทน ยกตัวอย่างนะครับในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ เอส จนถึงช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เอส เนี่ยมันก็จะมีวงของ Nat King Cole Trio ที่จะมีออสการ์มอร์นะครับเข้าไปเล่นกีตาร์แล้วก็ได้โอกาสที่จะโซโล่อยู่บ่อยๆ ซึ่งหลังจากที่ออสการ์มอร์ออกไปเนี่ยก็ได้เออร์วิงแอชบีนะครับเข้ามาเสียบต่อแทน หรือถ้าเราจะมองไปที่ช่วงของ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอส นะครับ ก็จะมีวงของออสการ์ปีเตอร์สัน Trio ที่จะมีมือกีตาร์ชื่อบาร์นี่เคสเซลนะครับ ได้ออกมาโชว์เทพกันบ่อยๆ ซึ่งมือเบสที่เล่นอยู่ในวงนั้นเนี่ยก็คือเรย์บราวน์มือเบสในตำนานอีกด้วย และหลังจากที่บาร์นี่เคสเซลออกนะครับออสการ์ปีเตอร์สันก็เอาเอิร์ฟเอลิสเข้ามาแทน ก็จะเห็นได้ว่าช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เอส จนถึง ห้าสิบ เอส เนี่ยกีตาร์จะเริ่มโดดเด่นขึ้นมา ผ่านทางวงเปียโน trio ที่ไม่มีกลองนั่นเอง ซึ่งเพลงจากวงพวกนี้อัลบั้มพวกนี้นะครับ เป็น backing track อย่างดีมากสำหรับมือกลองที่กำลังหัดแจ๊สเลยนะครับ ก็คือเปิดอัลบั้มพวกนี้เนี่ยยัดหูไว้ แล้วก็เล่นกลองซ้อมพร้อมไปกับแผ่นเลย และในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอส นะครับ จะมีเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ดชนิดใหม่นะครับที่ถูกพัฒนาขึ้นมา นั่นก็คือ Hammond Organ นั่นเอง ซึ่งเจ้าเครื่องดนตรีใหม่เนี่ยมันทำให้เกิดวงชนิดใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่า Jazz Organ Trio ซึ่งกีตาร์จะมีส่วนสำคัญมากๆกับวงประเภทนี้นะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นหัวข้อใหญ่ เราจะแยกหัวข้อนี้ไว้ใน episode ถัดไปครับ ทีนี้อยากพูดถึงหน้าที่และสิ่งที่กีตาร์สามารถทำได้ในวงแจ๊สกันสักหน่อยนะครับสำหรับแอดมินนะแอดมินว่ากีตาร์คือเป็ดเลยล่ะ เราเปรียบเทียบด้วยความชื่นชมนะ เราไม่ได้บูลลี่กีตาร์นะ หวังว่าจะไม่โดนทัวร์ลงจากมือกีตาร์นะครับผม คือเจ้าเครื่องกีตาร์เนี่ยมันทำได้แทบทุกอย่างที่เครื่องอื่นๆในวงสามารถทำได้เลยนะครับ แต่ก็อาจจะทำได้ไม่สุดเท่าเครื่องที่มันทำหน้าที่หลักตรงนั้นจริงๆ ไล่ไปทีละอันนะครับ ก็คือต้องโซโล่ได้แล้วก็เล่นทำนองหลักได้ อันนี้ตั้งแต่ต่อเครื่องขยายเสียงหรือแอมป์ได้เนี่ยมือกีตาร์ก็ทำได้สบายๆครับ เสียงดังสู้กลองได้ไม่มีปัญหา จุดอื่นที่ทำได้นะครับคือการเล่น harmonic การทำ pitch bending นะครับ หรือการดันสายหรือรูดสายนั่นเอง กีตาร์ก็สามารถเล่นเป็นเบสได้ด้วย สามารถ walk สามารถ two fill ได้ แต่เสียงมันก็จะไม่ต่ำเท่าเบสจริงๆ แล้วกีตาร์แน่นอนมันจับคอร์ดได้ แต่คอร์ดที่กีตาร์จับมันก็จะไม่หนาเท่าเปียโน tension alteration ต่างๆ ก็จะกดได้ไม่ครบถ้วนเท่าเปียโนนะครับ เขาต้องตัดบางโน้ตทิ้งไปเนื่องจากเขามีแค่ หก สาย ในขณะที่มือเปียโนนะครับมี สิบ นิ้ว แล้วนิ้วโป้งเขาบางทีกด สอง โน้ตได้ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับกีตาร์ก็ยังสามารถทำไอ้สิ่งเหล่านี้ที่พูดมาเนี่ยไปพร้อมๆกันได้ ก็คือการเล่นทำนอง เล่นคอร์ด แล้วก็เดินเบสไปพร้อมๆกัน คือแบบเครื่องเดียวเล่นครบทุกอย่างเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วย หรือจะเล่นเป็นเครื่องประกอบจังหวะนะครับ แบบเฟรดดี้กรีนที่เล่นอยู่ในวงของ Count Basie ก็คือจับบอร์ดๆแล้วมันจะเกิดความ percussive เสียงคล้ายๆเครื่องเคาะจังหวะขึ้นมา ก็คือกีตาร์นะครับทำได้ทุกอย่างเลย แต่ในวง hard bop เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเอาเปียโนเข้าไปเล่นประกอบ เขาจะไม่ค่อยใช้กีตาร์กันครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ บางวงที่มันเอากีตาร์เข้าไปอ่ะมันก็มี แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้เปียโนมากกว่ากีตาร์ จุดนี้ก็เลยทำให้มือกีตาร์ในช่วง hard bop ส่วนใหญ่นะครับ ก็ต้องไปทำวงเป็นของตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะโผล่มาให้เห็นมากขึ้นในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เอส ครับ ก่อนที่จะไปดูมือกีตาร์ hard bop ในช่วง หนึ่งเก้าหกศูนย์ เอส นะครับ อยากที่จะย้อนไปก่อนหน้านั้นนิดนึงก่อน ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอส เนี่ยจะมีมือกีตาร์อยู่หนึ่งคนที่เราเคยได้ยินชื่อกันมาแล้วนะครับ ก็คือ jim hall เขาโผล่ขึ้นมาจากแวดวงของ Third Stream นั่นเอง ก็คือไปเล่นให้พวกแบบ Gunther Schuller แล้วก็เล่นกับ Bill Evans คนนี้นะครับเทคนิคแพรวๆทำได้แทบทุกอย่างเหมือนกัน เขาสามารถเล่นแบบโซโล่ไปด้วยจับคอร์ดไปด้วยเดินเบสไปด้วยพร้อมๆกันได้นะครับ คือกีตาร์ตัวเดียวทำทุกฟังก์ชันของวงภายในเวลาเดียวกันได้ ก็คือเก่งจริงๆอ่ะ jim hall นะครับจะมีอัลบั้มดูโอที่สำคัญกับ Bill Evans อยู่ สอง ชุดนั่นก็คืออัลบั้ม Undercurrent ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ Intermodulations ในปี หนึ่งเก้าหกหก ซึ่ง สอง ชุดนี้นะครับเราจะได้ยินการโต้ตอบกันเยอะๆ ระหว่าง Bill Evans แล้วก็ Jim Hall ก็คือเป็นสไตล์ของ Bill Evans นั่นแหละจริงๆแล้ว เราจะได้ยินเขานะครับผลัดกันโซโล่ผลัดกันทำหน้าที่เป็นวง backup ให้กันและกัน คือทั้งสองคนเนี่ยเก่งพอที่จะเล่นคนเดียวและทำหน้าที่ของวงทั้งวง เพื่อที่จะเป็น backup ให้อีกคนหนึ่งโซโล่อยู่ข้างบนได้ อีกอัลบั้มหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ jim hall เล่นอยู่ใน quintet ของ Bill Evans ที่เขาทำออกมาเป็นแนว hard bop ครับ ซึ่ง hard bop quintet อันนั้นของ Bill Evans เนี่ยทำออกมาเป็นอัลบั้มที่ชื่อว่า Interplay ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ครับ เอาล่ะ ทีนี้เราจะมีมือกีตาร์อีก สอง คนนะครับ ที่สำคัญมากๆเลย ทั้ง สอง คนนี้นะครับ เป็นแนว hard bop แบบจ๋าๆเลย เราก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมา จนไปเปรี้ยงปร้างในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เอส ไปที่คนแรกกันก่อนนะครับ คนนี้สำคัญมาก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 มายมกห้าร้อยอัน ก็คือ Wes Montgomery ครับ คนนี้เกิดและโตในเมืองอินเดียนาโพลิส รัฐอินเดียนา ตอนวัยรุ่นนะครับเขาก็ได้ฟังแผ่นของชาลีคริสเตียน มือกีตาร์ไฟฟ้าเทพแห่งยุคบีบอปนั่นเอง ซึ่งเวสก็ชอบมากนะครับ จนไปซื้อกีตาร์มาหัดเอง แล้วก็แกะโซโล่ของชาลีคริสเตียนนะครับ ศึกษาแล้วก็ฝึกโซโล่ของเขาไป พอปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นะครับเขาก็แต่งงาน แล้วก็เกิดปัญหาชีวิตคู่ขึ้นมาครับ เนื่องจากเวสเนี่ยชอบที่จะฝึกซ้อมกีตาร์ดึกๆดื่นๆนะครับ แล้วก็ซ้อมนานมาก จนภรรยาเนี่ยก็นอนไม่ได้ครับรำคาญ ซึ่งแน่นอนว่าเวสนะครับก็ต้องยอมมนุษย์เมียไปตามระเบียบ วิธีแก้ปัญหาของเวสนะครับเขาไม่ยอมปิดแอมป์ครับ แต่เขาไม่ใช้ pick ดีดเลย แล้วใช้นิ้วโป้งแทน pick ก็ตลกดีนะไม่ยอมปิดแอมป์แต่แบบโยน pick ทิ้ง ซึ่งผลที่ได้นะครับก็คือโทนเสียงของกีตาร์เขาเนี่ยมันจะนุ่มลง เพราะว่า attack ของนิ้วโป้งเนี่ยมันจะน้อยกว่าการใช้ pick ซึ่งโทนเสียงนี้นะครับการใช้นิ้วโป้งแบบนี้เนี่ยก็กลายมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Wes Montgomery ครับ เวสนะครับได้รับงานจ้างสำคัญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด จากการทัวร์กับเลโอนอร์แฮมตันมือไวบราโฟนนั่นเองเลโอนอร์แฮมตันนะครับจ้างเวสเพราะว่าเวสเนี่ยเล่นได้คล้ายๆกับชาลีคริสเตียนมากๆเลย ก็แหง่ล่ะเวสแกะโซโล่ศึกษามาแน่นซะขนาดนั้น พอเข้า หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอส นะครับเวสก็เล่นกับคนนู้นคนนี้หลายคน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ไปตั้งวงกับพี่น้องเขานะครับ ก็คือบัดดี้มอนโกเมอรีที่เล่นไวบราโฟนแล้วก็มังค์มอนโกเมอรีที่เล่นเบสโน้ตไว้นิดนึงนะครับว่ามังค์มอนโกเมอรีเนี่ยจริงๆเป็นคนแรกๆ ที่เล่นกีตาร์เบสไฟฟ้านะครับ อัลบั้มสำคัญที่ออกมาช่วงนี้นะครับก็คืออัลบั้ม Finger Pickin' ซึ่งชุดนี้ออกมา สอง ขยักนะครับ ออกมาครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด แบบยังไม่ครบทุกเพลง แล้วก็ออกมาอีกทีหนึ่งปี หนึ่งเก้าห้าแปด แบบครบทุกเพลง ในอัลบั้มนี้นะครับจะมีเฟรดดี้ฮับบาร์ดเล่นทรัมเป็ตอยู่ด้วย ซึ่งนี่เป็นการเปิดตัวบนแผ่นครั้งแรกของเฟรดดี้ฮับบาร์ดครับเฟรดดี้ฮับบาร์ดก็จะไปเป็นมือทรัมเป็ตในตำนานในอนาคตนะครับแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ไปนะครับเวสจะเริ่มทำวง quartet มากขึ้นครับ ก็คือเป็นกีตาร์เปียโนเบสกลอง ปีนี้จะมีอัลบั้มเด่นโผล่มานะครับ ก็คือ The Incredible Jazz Guitar of Wes Montgomery ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ วงจะประกอบไปด้วยทอมมี่แฟลนแกนที่เปียโนนะครับ คนนี้เล่นให้กับจอห์นโคเทรนในอัลบั้ม Giant Steps ด้วย นอกจากนี้นะครับก็จะมีเพอร์ซี่ฮีทที่เบสนะครับ แล้วก็อัลเบิร์ตฮีทที่กลอง ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นพี่น้องกันนะครับ อัลบั้มนี้ก็จะมีเพลงเด่นอย่าง Origin ที่แต่งโดย Sonny Rollins มีเพลง four on six ที่ Wes แต่งเอง แล้วก็เพลง West Coast Blues ที่คอร์ดตอนโซโล่เนี่ยจะเป็น Bird Blues แล้วก็อยู่ในอัตราจังหวะ หกสี่ ครับ อัลบั้มนี้เราจะได้ยินวิธีการโซโล่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Wes Montgomery มากขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีการโซโล่ที่เป็นลายเซ็นของ Wes Montgomery เนี่ยก็คือการแบ่งโซโล่ออกเป็น สาม ช่วงครับ ช่วงแรกก็จะเป็นโซโล่ single line แบบปกติก่อน ก็คือแบบเล่นโน้ตเดียวเป็นลายไป เหมือนเวลาเครื่องเป่าเล่นหรือมือขวาของเปียโนเล่น หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงที่ สอง เป็นการโซโล่แบบเป็น octave ครับ ก็จะอารมณ์ประมาณเดียวกันกับเวลามือเปียโนเขาเล่น สอง มือขนานกันไปพร้อมๆกัน แต่นี้มันอยู่บนกีตาร์ครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าความเร็วมันเป็นไปได้ เขาก็จะเข้าสู่ช่วงที่ สาม ก็คือการโซโล่ไปเป็นคอร์ด เป็นบล็อกคอร์ด เป็นแผงๆครับ แบบเดียวกันกับวิธีการโซโล่บล็อกคอร์ดหรือ lock hand technique ของมือเปียโน เช่น มิลบัคเนอร์ นัทคิงโค จอช เชอริงแล้วก็บิล เอเวนส์แค่มันต้องมาอยู่บนกีตาร์ซึ่งเอาเข้าจริงมันไม่ง่ายเลยนะครับ ในเพลง West Coast Blues จากอัลบั้มนี้นะครับ เราจะได้ยินการโซโล่ทั้ง สาม แบบนี้อยู่ในเพลงนี้ด้วย ไปที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ปีนี้มีอัลบั้มน่าสนใจอีกชุดหนึ่งครับ ชื่อว่า Smokin' at the Half Note ชุดนี้ก็ยังเป็น jazz guitar quartet เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเวสที่กีตาร์ มีวินตันเคลลี่ที่เปียโน พอลแชมเบอร์สที่เบส แล้วก็จิมมี่คอปที่กลอง ดูชื่อเปียโนเบสกลองแล้วเนี่ย ถ้ายังจำกันได้ Rhythm Section ทีมนี้เล่นให้ Miles Davis มาก่อนนะครับ ในเพลง Freddie Freeloader ในอัลบั้ม Kind of Blues แล้วก็อัลบั้ม Someday My Prince Will Come ทั้งอัลบั้มครับ เพลงที่น่าสนใจของอัลบั้มนี้นะครับ ก็จะมี four on six แล้วก็ Unit เจ็ด ซึ่งในเพลง Unit เจ็ด เนี่ย เราจะได้ยินการโซโล่แบบแบ่งเป็น สาม ตอนนะครับ Single Line Octave แล้วก็ Block Chord ของ Wes Montgomery เนี่ย อยู่ในเพลง Unit เจ็ด นี้ด้วย หยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ Wes ไปที่อีกคนหนึ่งครับที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คนนี้ชื่อว่า Grant Green แล้วก็เหมือนเดิมครับ ได้รับอิทธิพลมาจากชาลีคริสเตียนอีกแล้วเต็มๆเลย Grant นะครับเกิดที่เมืองเซนต์หลุยส์รัฐมิสซูรี แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเขาก็ได้รับการจ้างงานที่สำคัญมากๆจากลูดอนสันครับ ลูดอนสันเนี่ยก็เป็นมืออัลโต้แซกโซโฟนที่เคยเล่นให้กับ Jazz Messenger Gen ศูนย์นะครับ ก็คือช่วงที่เขากำลังก่อตั้งวงนั่นเอง แต่ว่ายังไม่มีชื่อ Jazz Messenger เต็มๆ พอเล่นกับลูได้สักพักเนี่ย ลูดอนสันก็แนะนำ Grant Green ให้รู้จักกับค่ายเพลง Blue Note Records ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หกสิบเอ็ด Grant ก็ได้อัดอัลบั้มชุดแรกนะครับ ชื่อว่า First Session แต่ชุดนี้เนี่ยก็โดนดอง ดองนานแค่ไหนล่ะครับ สี่สิบ ปีครับ อัลบั้มนี้ถูกปล่อยในปี สองพันหนึ่ง ครับ ซึ่งการจัดวงของอัลบั้มนี้นะครับ ก็เป็น Jazz Guitar Quartet ในแบบเดียวกันกับที่ Wes Montgomery ทำ และเนื่องจากอัลบั้มนี้อัด สอง ครั้งนะครับ ในปี หกสิบ กับปี หกสิบเอ็ด ทำให้มี Rhythm Section สอง ชุด ชุดแรกเนี่ยก็คือ Wynton Kelly Paul Chambers แล้วก็ Philly Joe Jones ถ้ายังจำกันได้ทีมนี้ก็คือทีมที่เคยเล่นให้กับ Miles Davis กันทั้งหมดเลย ส่วนในทีมหนึ่งนะครับก็มี Sonny Clark Butch Warren แล้วก็ Billy Higgins ถ้ายังจำชื่อ Billy Higgins ได้นะครับ คนนี้เล่นอยู่ในวง Free Jazz ของ Ornette Coleman ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะครับ Grant จะอัดอีกอัลบั้มที่น่าสนใจ นั่นก็คือ Idle Moments ที่ถูกปล่อยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ครับ ความน่าสนใจของชุดนี้เนี่ยก็คือจะมีโจเฮนเดอร์สันมาเล่นเทเนอร์แซกโซโฟน แล้วก็มีบ๊อบบี้ฮัตเชอร์สันมาเล่นไวบราโฟนด้วย แต่ชุดที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นนะครับ ก็จะเป็น สอง ชุดถัดจากนี้ครับ คือ Matador แล้วก็ Solid ทั้ง สอง ชุดนี้อัดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ถูกปล่อยออกมา หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ครับ ความเด็ดของ สอง ชุดนี้เนี่ยก็คือมี McCoy Tyner มือเปียโน แล้วก็มี Elvin Jones มือกลอง จาก John Coltrane Classic Quartet มาเล่นให้ครับ ซึ่งตอนที่กำลังอัดอัลบั้ม สอง อัลบั้มนี้นะครับ จะเป็นประมาณครึ่งปีก่อนที่ สอง คนนี้จะได้ไปอัด A Love Supreme นั่นเอง สำหรับมือเบสในอัลบั้มนี้นะครับก็คือ Bob Cranshaw ก็เป็นมือเบสผู้คร่ำหวอดในวงการ hard bop อีกคนหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่ หกสิบ เอส เป็นต้นไปครับ ก็ pause ไว้ก่อนสำหรับ Grant Green นะครับสำหรับมือกีตาร์สองคนหลังที่พูดมาเนี่ยก็คือ Wes Montgomery แล้วก็ Grant Green เป็นมือกีตาร์ไฟฟ้านะครับสไตล์ hard bop ที่โดดเด่นขึ้นมามากๆพร้อมกันในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เอส ทั้งสองคนนี้นะครับศึกษาแล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากงานของชาลีคริสเตียนก็เรียกได้ว่าแบบตีคู่กันมาแบบมันๆเลย แล้วทั้งสองคนนี้นะครับจะได้ไปมีส่วนร่วมสำคัญมากๆ ในวงของ Jazz Organ Trio ครับ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Jazz Organ Trio เนี่ย ก็จะต้องรอติดตามชมใน episode ถัดไปนะครับ episode นี้นะครับเราก็น่าจะได้เห็นภาพรวมๆของมือกีตาร์ตั้งแต่ สี่สิบ เอส จนไปถึง หกสิบ เอส กันมากขึ้นนะครับผม แล้วใน episode หน้าแอดมินจะพาไปทัวร์กับ Jazz Organ กัน ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกด thumb up คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปสนับสนุนกันได้ที่ patreon dot com slash jazzjae แล้วสำหรับ episode นี้นะครับแอดมินก็ต้องไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ บ๊ายบายครับ